สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องคันนี้ครับหลังจากที่เอามาปลูกเสกได้ประมาณสองเดือนแล้ว จะต้องใช้รถไถลากออกครับเอ๊ะมันลากไหวอยู่บ่ คันนี้ซื้อมาไม่มีเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นการติดเครื่องครั้งแรกด้วย ป๋าเราบอกว่าต้องลากออกมาติดข้างนอกครับ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าวางปั๊มวางเครื่องใหม่หมดครับ จัดระบบใหม่เกือบทั้งคัน ฝนก็ตกด้วยพี่น้อง แต่ระบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับจะเอาอุ้ย จะเอามาลองแบบว่า ไง เดี๋ยวจะลากออกมา จะทำยังไงครับเอารอชมครับรอชม เอ้าสลิงมาอย่างไหน <laughs> โอ้เครื่องนิ่มขนาดเนาะไม่ได้ยินเสียงเลยไหมโอ้ <laughs> นี่ครับ ออโต้ไพลอตครับพี่น้อง <laughs> เดินได้โดยไม่มีคนขับ โอ้
เบาเครื่องนะเบาเครื่องนะ
โอ้เครื่องนิ่มขนาดครับ
เบาเครื่องนะเบาเครื่อง
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ
เออถอยไปนั่น
มันติดบ่นี่รถตู้นี่
เดินหน้าคุณก็ได้เดี๋ยวหน้าเอาหัวเอาดา
<laughs>
ยังบ่พอเดี๋ยวไป
เอานั่นดิถือมาเลย แม่รถตู้ติดเฉยไหมจอดไว้จนหยาขึ้น
ได้การได้การนี่ได้การ
โอ้อันนี้แน่นอนนี่ของแท้แล้ว สตาร์ทติดเฉยไหมแกจอดไว้ตั้งโดนแล้วเนี่ย รถหากินปลาเราวันนี้ ไปแล้วคุณปลาเราอาดลัดพี่น้อง คุณมั่นใจกับรถของคุณคันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณน่าจะห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เครื่องยังที่แตกกูเนี่ย
โอ้
มันจะลากออกมาตลอดเลย
สตาร์ทขึ้นระเบิดบึ้มกับไว้เลย ติดเครื่องครั้งแรกมันอะไรมันก็ยังไม่เข้าที่นะครับ ลุ้นครับลุ้น มึงไปเรื่อยๆพี่น้อง คันนี้ตอนเอามาคือไม่มีเครื่องมาเลยครับมีแต่ตัวรถมา โอ้ว่าเราแกมันอย่างของแกวะ เออฝนก็ตก เอเลี่ยเลยบ้านี้ ไม่คือนานมากเลย จัดระบบใหม่รอบคันนะครับนี่ทั้งระบบน้ำมันระบบสายพานลูกตรงลูกเตะอะไรก็ซีเบียจัดใหม่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับอุ้มเป็นเอ็นเลดทั้งหมดนะครับเอ้ย ยังวะ อาจจะเก่านะครับเพราะว่าใบธงใบแท็กอะไรซื้อมาแล้วนะครับยังไม่ได้เปลี่ยน โซ่อะไรยังอยู่เต็ม เปลี่ยนใบแท็กไปก็สวยแล้วครับแล้วก็ถ้าติดเครื่องได้ก็เหลือแต่ชุดหน้าครับ เอามาลองดูก่อนว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม โอ้ว่าเรา บอ อ่ะเดี๋ยวรอชมครับอดใจรอกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้เขาเอาแบตมาก่อนมาพ่วงก่อน มาแล้วครับ
แล้วก็ปแปลมูนั่นลงทางบ่ตกว่ะ
เออทางน้ำยังทึ่งเดจัน
หมด
ติดวะเอา ระบบไฟก็ยังไม่ได้เดินนะครับนี่ใช้แบบจี้เอาเลย บึ้ม นี่พ่วงตะพื้ตะพื้เลยบ้านี้ ลุ้นครับ บึ้ม เอาแบบได้อาจารย์ ยะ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 ที่ส่งคือคืออยู่ เงือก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 แล้วครับ แต่บ้านติดเงือกเงือกซื้อ
บอกให้ดับก็ดึงดับเด้อ บ่ดับ ห้ามดับล็อกแก้ว จะได้เลย
เอาขึ้นไปจำการแล้วครับเอาจี้เลยครับ โอ้ติดแล้วครับ พลัง เอ็ม ดี ครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูตัวดงตัวเดินกันนะครับว่าจะรุนแรงแค่ไหน <laughs> วางปั๊มวางอะไรใหม่หมดครับโอ้ย งานเข้าครับ น้ำมันอะไรไหลออกครับ ฮึ
ไปจะปัญหาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
สายตัวไหน
เฮ้ยจะไปไกลไรเด้อคอมดูดิ
มาแต่ไส
โอ้
ตัวตรงหนึ่งว่า
โอ้เบิ่งน้ำมัน
เออ จะงอ ทุกไปทั้งหมด
โอ้ยมันจะกัน ใจนั่นอย่าง
อันละเอาเกียร์มาเกียร์เรื่องเกียร์เรื่อง
โอ้
ใส่มึงขันบอกว่า
บ่ได้ขันหัวสายเนาะมันก็ไหลออกแล้ว
ข่อยบ่ฮู้ว่ามันยกขึ้นยกลงได้ไดไหมข่อยซับมันตายบ่ตรง
เอากุญแจมาขันก่อน
แต่ว่าหันยกขึ้นได้แหละแต่ว่ามันหันตกลง
มันมันตั้งไหนวะ
มันติดเครื่องเอาหันไหมมันก็เงียบเลย
จากก็ยังย่างรวยๆว่าหลุดโอ้
ว่ามือสายพานไหนมันมีบ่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 กับคืออย่างมือซื่อเนาะ อืม คิดได้วะ ผู้ชมมาไงผู้ชม
โอ้ยว่ามือเดียวภาคงานเรื่องนี้
โอ้ยสายบ่ขันเนาะ
โอ้หลายสินเนาะเจ้านาย
โอ้
ฟังเบ้าขันลง
ภาษาน็อตจำนี่ก็บ่ขันครับแต่ปานนั้นสิเฮ็ดรถเป็นคัน
เอาเรือพูดข้างเติมหนัก
เฮ้ย
เรา
โอ้ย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 
เฮ้ยอ่ะ
เร็วเร็ว
อืม
เอา
เอาเอาจะได้กราบไหม
โอ้ย เดี๋ยวให้ให้ลูกพี่ย้ายออกจากใต้ท้องรถกันครับ เดี๋ยวเขาออกไกลๆจากรัศมีกันครับ เงาเถือมันบึมบั่มมานี่ นี่ แก้ว โอ้เครื่องเดินนิ่มมากเลยครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่างใหญ่ครับเอา จักอันไหนเป็นอันไหนเราพี่น้องเบิ่งเอา อู้แสบตาใช่ปะ เหม็นควันครับ แบบได้อีก โอ้ยสองเทื่ออะไรยังวะ พิษซ้ายครับพิษซ้าย
มันไม่ต้องขึ้นมันไม่ต้องลง
ผมลงเรียมาที่มัวที่มันลงไปกับ
เออก็ต้องขึ้นตามเดียว
แต่ว่ามันสายมันคือบ่เล่น เนี่ยเนี่ยได้เปิดวาล์วเปิดวาล์ว เออมันบ่เล่นสายหนึ่งเนี่ย มันลงสายหนึ่ง บ่
ปันนาแม่นบ่
ลงมันใส่
ปันนามันปันนี่
อ่ะเดี๋ยวให้ดูระบบสายนิดนึงครับ
แม่นแม่น
แม่นแบบได้สั่ง
ไม่ยังสองสายเนาะทนทนทนอยู่
แม่แม่ นี่ในอะไรของแรงของมันมันมันคือของของกัน
เอาดูแล้วเงานี่แล้วมันเขานี่
เออ
เงาสายนี้มันเขาเงานี่
มันไม่ สองทางสามทางอยู่เทิงทาง
ตัวนั่น ตัวนี้ใช้กับสองกัน
ตัวนี้สายตอนลงเลย
บ่นี่
บัดสายนี้มันก็มามาดันดัน
เอ้ย
จับที่ดีๆที่จะเฮ็ดแปะนะ แล้วมันมันนั่นวี่สายไฟไปใส่มันก็ติดแล้วเนาะ
<laughs> เอาแน่แล้ว จวด
ไปจอดด่วนๆซ่อมก่อนว่ามันไหลไปหมู่ในนั้นมัน
เอาใช่แล้วคนครับ เช็คระบบน้ำมันอยู่หรือเปล่า นายช่าง ดูงานอยู่ครับเอ้ย
โอ้ยพัดไหน
มันต้องเช็คอีกเยอะอยู่ครับ
ให้เงากระบอกตัวนี้เบิ่งเดี๋ยวเอาดึงขึ้นเบิ่งปุ๊บบานน้ำมันฉีดก่อนนะมันเป็นคือจังมันรัดกันอยู่ในนี่
เอาอันกุญแจมา
แต่ว่ามันก็บอกเลยว่าว่ากระบอกมันเสีย
นี่ครับ บอตัวนี้มันเป็นอะไรนี่มัน
ตัวใด
มันคือว่าตัวปั๊มมึงมันบ่ลงมาแตะปุ่นเลยมันกำลังมาเหมือน
วันนายนะ
เออ
มันหมุนมันหมุนอยู่ได้หรอ
มันหมุนแต่บ่มีน้ำมันเลย
มันมันบ่เขา
น้ำมันบ่ไปเลย
นี่มันมันมันลงมาจากกล่องนี่ไหมกล่องมันเปิดบ่
มันเปิดก๊อกยังมาเดี๋ยวเบิ่งก๊อก
เปิดก็ก็หรอ
แต่ว่ากันบ่บ่เปิดก๊อกมันคือมันคือหนูส้นคือหมุนนี่นะมันไหลไปที่ไหน
บางทีมันหรือว่ากล่องมันมันต้องค่ายให้มันเต็มก่อนบ่ เปิดไม่ได้เลย
ก็เปิดแล้วมันก็ไหลไปอยู่แล้วมัน
บ่เอานะ มัน
เปิดไปแล้ว
เออ เดี๋ยวเช็คน้ำมันกองก่อน
มันไปเตรียมสายแล้วนี่
บ่มีอันนึงบ่มาเลย
ตัวนี้มันมา
เอ้า เอาเอา บางทีมันลูกมันดับ ก็ผ่ามันตรงนี้เลย นั่นที่บริมาเปลี่ยน นั่นลงมาแล้วเนาะ ลูกมันดันกัน
ให้ไล่ลมก่อนไล่ลมก่อน
อืม
ให้มันเข้าเต็มกล่องกัน
เริ่มข้อมันมันเป็นแปลกๆว่ะ กิมลงแต่ลงขึ้นขึ้น
แม่นบ่
ฮะ
เออกิมลงไม่ค่อยนะลงแต่ว่าอยู่ลงอีกนะ
อยู่นั่นนั่นนั่น
มันจะขึ้นเลย
นั่น
อันไปเอาพา
โอ้
อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันมันมันมาหรอก
นี่กูสูบสายผิดปัญหา
โอ้โห
สายสายจากกองมันเข้าไหน จากกองมันนะ
นี่มันก็บอกว่าเขาคืออย่างโอ้ เป็นว่า
แต่ว่ามันเข้าเส้นได้จากกองอะไรมันคือ
ไล่สายครับ
นี่
อ่ะติดเครื่องแล้ว ก็มีปัญหาอยู่ที่ตัวยกครับ
แล้วดิน้ำมันเขาเต็มสายเลย
มาเนาะมีกองมัน หรือว่า
พูดอะไร
เอาหัวนอนลง
มันก็ไม่ได้กะเจ้าคิดว่าน้ำมันนี่มันยิ่งมากอุ่นไว้ทั้งหัวพี่แม่บอก
ว่าบางทีการนั้นมันเกิดนะ ไม่ว่า
ทางนี้แล้วมันแตกขี้มันหลุดออกมาเลย
อันนั้นเรื่องถึงยังไงเนี่ยตัวกัน
Game over ห้างครับ สรุปแล้วห้าง ขี่บ่ได้ซ้ำเอ้ยแต่ประดันซื้อมาสามแสนสี่แสน
เจ็บคอยกคอมาขึ้น
มันทำแล้วบ่
มันลงได้อยู่บ่
ได้นี่เห็นบ่นั่นกดลงมันลงนี่ก็คือว่าต่อถืออยู่ไหม
อันนี้ก็เช็คระบบคออยู่ครับ
แค่ว่ากระบอกมันใส่บ่ได้
กระบอกคอ น่าจะกระบอกเสียครับ
นั่นได้อยู่เนาะ
กระบอกเสียบ่อาจารย์แบบนี้ฮะ
รับตัวเดียว
กระบอกมันเสียบ่
แม่น เพราะว่า
เออมาเอียงไว้ยังไง
เฮาต่อถือแล้วแต่ว่ามันบ่ขึ้นบ่ลง
แล้วตัวเดินคือบ่ล่องเบิ่งเมื่อกี้
นะ ลอกกันได้ปากมันหอดกี่ดินล่ะ
โอ้มันบ่ทันลงเมื่อกี้ก็บ่ล่องมึงเนาะ
จ้ะ
เอา
ฮะลงอยู่บ่
เออ มือ อีกอีกอีก ก็ ละเอาไปกุญแจเรียนสองตัวตัวละหนึ่ง
ต้องถอดกระบอกคอครับเช็คระบบกระบอกคอก่อน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับลองถอดเช็คดูก่อนว่าถ้าได้ก็จะลองตัวเดินครับตัวนี้ กระบอกคอมีปัญหา
เนี่ย
เพราะว่ารถเราซื้อมามันมันใช้งานไม่ได้ครับมัน
มันคือแง่บ่ได้
มันหลากมากพี่น้องมันบ่มีเครื่องหรอก
มันต่อเลยบ่ได้บ่
อันนี้ก็เป็นการทดสอบติดเครื่องครั้งแรกครับตั้งแต่ยกเครื่องใส่ ระบบอะไรก็ยังไม่เข้าที่ครับ
ดำเลยไปขั้น
อย่างน้อยๆก็สตาร์ทเครื่องติดครับพี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวจะลอง test ระบบตัวดงตัวเดินอะไรว่า ถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันครับ
ติดกัน
ตอนนี้ให้เขาทดสอบระบบดูก่อน
เดินก็ได้เอาอันนั้นนะเอาอัน
เนาะให้เขาเช็คระบบกระบอกคอครับเพราะว่าตอนนี้คอถึงพื้นแล้วยกไม่ขึ้นพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ